อยากได้อุปกรณ์อ่างล้างหน้า ไม่รู้ว่าจะเลือกอย่างไรฟังคลิปนี้ค่ะ มีลูกค้ามาหาที่ร้านนะคะ แล้วก็แฟนเพจ inbox เข้ามาถามโค้ชเอนะคะ มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีอ่างล้างหน้าอยู่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกได้อย่างไรนะคะโค้ชเอมีคำตอบค่ะ อันดับแรกเลยนะเราก็ต้องมาดูว่าอ่างล้างหน้าของเรานั้นนะมันเป็นแบบไหนนะคะ เช่น อ่างล้างหน้ามันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะคะ แบบแรกก็คือแบบแขวนนะคะ แบบที่ 2 คือแบบฝังในเคาน์เตอร์ แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือแบบวางบนเคาน์เตอร์ แบบที่ 4 ก็คือแบบที่มีขาบางอันก็มีขาแบบครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็บางอันก็จะมีขาเป็นแบบขายาวเลยนะคะ ทีเนี้ยพอเราได้อ่างล้างหน้ามาแล้ว เราถึงจะรู้ว่าเราอ่ะจะเลือกอุปกรณ์มันอย่างไร อุปกรณ์อ่างล้างหน้าก็จะมีก๊อกอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มี 2 สะดืออ่างล้างหน้า 3 มีท่อน้ำทิ้ง 4 มีสายน้ำดี 5 ก็คือตัว stop valve นะคะ เราก็จะลงลึกไปอีกว่า แล้วถ้าเกิดอ่างล้างหน้าที่เป็นแบบแขวนกับแบบฝังเคาน์เตอร์นะคะ เราสามารถใช้ก๊อกอ่างล้างหน้าแบบธรรมดาได้ แต่ว่าถ้าเป็นอ่างล้างหน้าที่เป็นแบบวางบนเคาน์เตอร์นะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องเลือกก๊อกอ่างล้างหน้าที่เป็นก๊อกอ่างล้างหน้าวางบนเคาน์เตอร์ หรืออันนึงคือออกมาจากผนังนะคะดูที่ว่าตอนที่ช่างออกแบบให้ก๊อกออกมาจากผนัง หรือออกมาจากเคาน์เตอร์นะคะ ส่วนตัวท่อน้ำทิ้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้องศาบางทีเราตั้งอ่างล้างหน้ามันไม่ smooth ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกตัวท่อน้ำทิ้งที่เป็น P-tap นะก็จะสามารถช่วยยืดหยุ่นปรับองศาได้ดีขึ้น และที่สำคัญนะคะ เวลาที่น้ำมันขังนะคะ มันเป็นเพราะว่าบางทีมันมีเศษผมเศษขยะมา ถ้าเกิดเราเลือกท่อน้ำทิ้งที่เป็น P-tap ก็จะช่วยให้น้ำมันไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ พบกับโค้ชเอ AyesBathroom expert ในคลิปต่อไปค่ะ